ละธรรมห้าอย่างได้ความเป็นอริยบุคคล กัลยาณมิตรทุกท่านฟังดูว่า พระศาสดาได้ตรัสไว้อย่างไรเมื่อละธรรมห้าอย่าง ได้เป็นอริยบุคคล หัวข้อธรรมที่หกสิบในเล่ม สกทาคามี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่ละธรรมห้าประการไม่ควรเพื่อบรรลุปฐมฌาน ธรรมห้าประการอย่างไรบ้างคือ หนึ่ง ความตระหนี่ที่อยู่ สอง ความตระหนี่สกุล สาม ความตระหนี่ลาภ สี่ ความตระหนี่วรรณะ ห้า ความเป็นคนอกตัน ความเป็นคนอกตัญญูกตเวที ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่ละธรรมห้าประการเหล่านี้แล ไม่ควรเพื่อบรรลุปฐมฌาน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่ละธรรมห้าประการ ไม่ควรเพื่อบรรลุทุติยฌาน จติตฌาน จตุตฌาน ไม่ควรเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล อรหัตผล ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ความตระหนี่ที่อยู่ สอง ความตระหนี่สกุล สาม ความตระหนี่ลาภ สี่ ความตระหนี่วรรณะ ห้า ความเป็นคน อกตัญญูกตเวที ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่ละธรรมห้าประการเหล่านี้แล ไม่ควรเพื่อทำให้แจ้งซึ่ง อรหัตผล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ละธรรมห้าประการได้ควรเพื่อบรรลุปฐมฌาน ธรรมห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ความตระหนี่ที่อยู่ สอง ความตระหนี่สกุล สาม ความตระหนี่ลาภ สี่ ความตระหนี่วรรณะ ห้า ความ เป็นคน กตัญญูกตเวที เมื่อภิกษุ ทั้งหลาย ภิกษุละธรรมห้าประการเหล่านี้ได้ ควรเพื่อบรรลุปฐมฌาน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรมห้าประการได้ ควรเพื่อบรรลุ ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน ควรเพื่อ ทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล อรหัตผล ธรรมห้าประการ อะไรบ้างคือ หนึ่ง ความตระหนี่ที่อยู่ สอง ความตระหนี่สกุล สาม ความตระหนี่ลาภ สี่ ความตระหนี่วรรณะ ห้า ความตระหนี่ ขออภัยค่ะ ห้า ความเป็นคน อกตัญญูกตเวที ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุละธรรมห้าประการเหล่านี้ได้ ควรเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล สาธุธรรมคำพระศาสดา เรา ศึกษาวจนะของพระองค์แล้ว พระองค์ตรัสสอนแก่สาวกของพระองค์ภิกษุทั้งหลาย ฆราวาสอย่างเราเราท่านท่านก็น้อมมาปฏิบัติได้เช่นกัน จะได้เกิดอนุสาสนีปาฏิหาริย์ในคำเทศสอนที่เราน้อมมาปฏิบัติ สาธุค่ะ